จานแชมป์รีวิวสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DC Superman Black Suit Version นะครับ สเกล1:9 จากค่าย Beast Kingdom ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Exclusive ปี 2022 ด้วยนะครับ แพ็กเกจเนี่ยเขาทำมาสวยมากเลยนะครับ กล่องในสีดำด้านมีตัดเงาอะไรสวยเลย เปิดกล่องมาก็จะมี cover นะครับ เป็นพลาสติกใสนะครับ สวยเลยนะครับ เปิดมาก็จะเจอตัวซูเปอร์แมนแล้วก็พวกมือเปลี่ยนนะครับ ใต้กล่องก็จะเป็นของแถมนะครับ เป็นโซ่นะครับ แล้วก็มีขาตั้งนะครับ แล้วจะมีคู่มือครับ แล้วจะมีซองดำๆผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ แบบนี้ ก็เลยแกะออกมาดูนะครับ มันเป็นใบ cer นะครับ ว่ามันเป็น limited 2,000 ตัวนะครับ ของผมเป็นตัวที่ 1,094 ครับ ถาดแรกก็จะเป็นตัวซูเปอร์แมนมีหัวเปลี่ยนแล้วก็มีมือเปลี่ยน4คู่นะครับ แอบเห็นมือหลุดนะครับ ตอนแรกคิดว่าหักตกใจเลยนะ อันดับแรกนะครับที่ผมจะทำก็คือเช็คช่วงลำตัวกับอกก่อนนะครับ ว่ามันหลวมหรือเบ้าแตกเหมือนกับตัวซูเปอร์แมนกับแบทแมนทีวีซีรีส์ที่ผมเจอไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไม่มีหักไม่มีหลวมอะไรนะครับ เป็นปกติดีโหโล่งนะครับ สิ่งแรกที่สังเกตได้ของตัวนี้นะครับ คือโคตรหล่อนะครับ ปั้นโมเดลลงสีมาดีเลยนะครับ อีกอย่างที่เด่นก็คือเนี่ยกล้ามเนื้อ trapezius หรือหนอกคอนี่ใหญ่มากนะครับ ชุดด้านหลังก็จะเป็นซิปแบบนี้นะครับ เปิดออกมาได้ แต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ มันก็เลยแกะตัวช่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่ได้นะครับ body ตัวนี้นะครับก็ทำมากล้ามชัดสวยเลยนะครับ แต่ผมว่าขาแอบสั้นไปนิดนึงนะ ถ้าขายาวกว่านี้คงจะสวยกว่านี้นะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 20.5 เซนครับ อันนี้ลองเทียบกับซูเปอร์แมนตัว comic ตัวเก่านะครับ สูงเท่ากันเลย น่าจะ body เดียวกันด้วยซ้ำนะครับ แต่ตัวนี้มันมีผ้าคลุมนะครับ ไอตัวชุดดำไม่มี มันก็เลยดูหนอกคอใหญ่นะครับ มาดูวัสดุกันนะครับ หัวเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ ลงสีมาสวยงามเลยนะครับ ปั้นมาดี หนอกคอก็เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนชุดเนี่ยเป็นชุดผ้านะครับ เป็นยืดๆแบบนี้ผ้าบางๆ แล้วก็จะมีเดินเส้นที่เป็นคล้ายๆหนังนะ หรือสกรีนนี่แหละ แต่ว่าทำมาเนี้ยบเลยนะครับ ไม่มีหลุดอะไรเลยนะ ตรงโลโก้ก็จะเป็นคล้ายๆหนังแล้วก็มีสกรีนสีเงินๆดำๆแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ กางเกงในก็เป็นหนังนะครับ กางเกงเป็นผ้านะครับ รองเท้าเป็นพลาสติก ด้านหลังก็เป็นชุดผ้าเหมือนกันครับ มาดูจุดขยับกันต่อนะครับ หัวเนี่ยสามารถหมุนได้รอบเลยนะครับ จอยนะครับก็จะเป็นบอลจอย ตรงนี้มันจะมีช่อง ถ้าเป็นตัวมีไฟมันจะมีหลอดไฟนะครับ หัวสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นิดหน่อยนะครับ ก้มหน้าเงยหน้าได้ประมาณนี้ ผมว่ามันเงยหน้าได้น้อยเกินไปนะครับ ซูเปอร์แมนมันต้องเงยหน้าแล้วบิน พอจัดท่าบินเนี่ยมันจะต้องเงยหน้าแบบเยอะมากนะครับ แขนสามารถชูขึ้นมาด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าเวลาเล่นต้องระวังไอ้ตัวเส้นตรงนี้นะ มันอาจจะหลุดได้ แขนพับไปด้านหลังได้ประมาณนี้ครับ กางแขนได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงช่วงไหล่หรือสะบักมันจะมีเสียงแก๊กๆแบบนี้ครับ มันจะเป็น step นะครับ เพื่อให้เราขยับจัดท่าได้มากขึ้นนะครับ มีจุดขยับไบเซปนะครับ กล้ามไหล่นี่ชัดมากเป็นเส้นๆเลยนะครับ ศอกพับได้ประมาณนี้ครับ ข้อมือนะครับ หลุดง่ายนิดนึงนะ เป็นบอลจอย พับขึ้นพับลงแล้วก็หมุนได้รอบแบบนี้นะครับ ช่วงอกนะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ยกมาด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ส่วนช่วงเอวนะครับ มันแข็งมากเลยนะครับ แต่มันก็หมุนได้นะ แต่มันแข็งจัดนะครับ ผมก็ปรับให้ซิกแพคมันตรงก็พอนะครับ สามารถเอียงตัวซ้ายขวาได้ประมาณนี้ครับ ขานะครับ สามารถกางได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ต้นขานะครับ หมุนได้นะครับ เตะขามาด้านหน้าได้ประมาณนี้ครับ เยอะอยู่นะครับ แล้วก็พับเข่านะครับ ได้สุดเลยนะครับ ตรงรองเท้าที่หน้าแข้งขยับได้นิดนึงนะครับ ข้อเท้าหมุนซ้ายขวาได้ครับ เชิดขึ้นเชิดลงได้นิดหน่อยครับ แล้วก็มีจุดขยับปลายเท้านะครับ ใต้เท้านะครับ ก็จะมีปั๊ม DC นะครับ เพราะว่าเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับ ต้องบอกว่าโคตรหล่อจริงๆนะครับ ผมว่าทำมาสวยจุดขยับดีเลยนะครับ เอามาจัดท่าจัดทางกล้ามมันชัดมากนะครับ มันดูไม่อ้วนนะครับ มันดูเป็นหุ่นกล้ามที่ทรงสวยนะครับ ของแถมนะครับจะมีหัวเปลี่ยนมาให้หนึ่งหัวเป็นหัวโกรธนะครับ ทำ detail มาดีนะเนี่ยดูในปากอะไรนะทำสมจริงดีนะครับ อันนี้เทียบกับหัวที่ติดมากับตัวนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ นี่ลองใส่หัวโกรธดูนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มือเปลี่ยนมีทั้งหมด4คู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นมือแบบแบแนบชิดแบบนี้เหมือนมือเอาไว้เหาะนะครับ แล้วจะมีมือแบแต่นิ้วโป้งเนี่ยจะชี้ออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีมือแบบปล่อยทิ้งเฉยๆนะครับ มือในลองสังเกตมันจะมีเส้นเลือดอะไรชัดนะ ถ้าไปลงสีน่าจะสวยนะครับ แบบนี้ เราจะมีมือแบบเกร็งเบ่งพลังหน่อยนะครับ คู่หนึ่ง แล้วก็จะมีโซ่ขาดนะครับ 2 เส้นแบบนี้นะ ก็มาใส่แบบนี้ครับ เหมือนแบบโดนโซ่รัดแล้วก็เบ่งพลังให้โซ่ขาดนะครับ ขาตั้งนะครับก็จะเป็นฐานแบบนี้เขียนว่าซูเปอร์แมนแล้วก็มีสกรีนซูเปอร์แมนเหาะอยู่นะครับ ข้างใต้เขียนว่า Beast Kingdom นะครับ จะเป็นงานแท้เนี่ย มีเสาขาตั้งแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้ ฐานของ Beast Kingdom เนี่ยผมว่ามันดูสวยเรียบหรูดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซูเปอร์แมนนะครับ Black Suit Version นะครับ สเกล 1:9 จากค่าย Beast Kingdom นะครับ ก็คือทำมาสวยทั้งโมเดลทั้งการลงสีนะครับ วัสดุอะไรเนี่ยทำมาโอเคเลยนะครับ ตัวเก่าก็สวยนะ ตัวที่เป็นชุดปกตินะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองหาผ้าคลุมมาใส่ให้มันดูนะว่ามันจะเท่ขึ้นไหมนะ แต่เดี๋ยวต้องไปหาผ้าคลุมก่อน ไม่รู้จะจากไหนดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามajchampreviewด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ